17 สิงหาคม 2565
เฮ
ส่งท้าย 3 กลุ่มโชคดี รับเงิน 400 ถึง 800 บาท ลงทะเบียน 19 สิงหา ใช้สิทธิ์ก่อน 14 กันยา รายเก่าอัตโนมัติ รายใหม่ต้องลงทะเบียน ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ข่าวสารวันนี้เกาะติดข่าวดีการแจกเงินต่อเนื่อง ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ทางรัฐบาลเร่งช่วยเหลือออกมาตรการ การแจกเงินสำหรับพ่อแม่พี่น้อง 3 กลุ่มผู้โชคดี ทางช่องจะอัปเดตรายละเอียดข่าวสาร การลงทะเบียนมาฝากพ่อแม่พี่น้องนั่นเองค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เฮส่งท้ายแจกต่อเนื่อง 3 กลุ่มนี้ 3 กลุ่มผู้โชคดี ซึ่งหลักเกณฑ์เงื่อนไข ใครยังไม่ทราบว่ารายเก่าได้รับอัตโนมัติอย่างไร และรายใหม่ต้องลงทะเบียนอย่างไร วันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเงินแจกจากทางรัฐบาลล่าสุดจะอธิบายแบบนี้นะคะ ก็เคาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางคณะรัฐมนตรีได้เคาะออกมาด้วยกัน 3 กลุ่ม คือสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มคนละครึ่ง มีการต่อเฟส 5 รายเก่าก็รับอัตโนมัติ แต่ต้องยืนยันตัวตน ส่วนรายใหม่ก็ต้องลงทะเบียนนั่นเองค่ะ สำหรับรอบนี้พ่อแม่พี่น้องจะได้รับกันคนละ 800 บาท ซึ่งสำหรับรายเก่าในวันที่ 19 สิงหาคม 2565 กดยืนยันผ่านแอปเป๋าตัง ส่วนรายใหม่ลงทะเบียนวันที่ 19 สิงหาคมเช่นเดียวกัน ผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ซึ่งในส่วนตรงนี้หลักเกณฑ์เงื่อนไขล่าสุด ทั้งรายเก่าและรายใหม่ เมื่อได้รับการยืนยันตัวตนแล้ว และได้รับสิทธิ์แล้วต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วย โดยการใช้บริการ 1 ครั้ง ก่อนวันที่ 14 กันยายน เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่าน สำหรับใครที่ไม่ใช้ในส่วนตรงนี้เกินวันที่ 14 กันยายน กดตัดสิทธิ์อัตโนมัติทันทีค่ะ และสำหรับอีก 2 กลุ่มก็คือกลุ่มพ่อแม่พี่น้องบัตรคนจน และกลุ่มพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับเงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชน นั่นก็คือกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ 2 กลุ่มนี้ได้รับเหมือนกันค่ะ ซึ่งจะได้รับเดือนละ 200 บาทนาน 2 เดือน ได้รับเงินโอนเข้าบัตรอัตโนมัติ โดยไม่ต้องกดยืนยันอะไรทั้งสิ้น และก็สามารถนำไปซื้อสินค้าได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม วงเงินนี้ไม่สามารถสมทบได้ ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้น และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ